สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีมื้อนี้วันที่ 19 ตุลา65เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็จะโทรสัมภาษณ์ขอแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยกับย่านาคีค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาแนวทางตัวเลขของย่านาคีกะหลุดค่ะ แต่ว่าไปเข้ายอดต้นเงินลงท้ายด้วย160ค่ะพี่น้อง ซึ่ง FC หลายๆท่านก็ได้โชคได้ลาภกันอยู่ได้โตโตดได้สองโตค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดบ่มีดวงก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องงวดนี้เอาใหม่พิจารณาเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ย่าเพิ่นสิปล่อยแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยให้ตัวใดกามาไปฟังนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะเนาะ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ตามหาคลิป หาข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาจังใดก็มาไปฟังนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ย่าสวัสดีค่ะ
จ้า สาธุเจริญบุญจ้ะ
ค่ะ มื้อนี้หลังจากเอาน้อยเล่าแล้วสิขอแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยต่องวดนะย่าไปอยู่บ้านเป็นยังไงฝันดีบ่ค่ะ
โอ้ยสุดยอด
ค่ะ
ฝันดีฝันดีตลอด แล้วก็การปฏิบัติก็เคร่งครัด
ค่ะ ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขหวยของยาหวยรัฐบาลไทยงวด 16 ตุลาเนาะยาเข่ายอดต้นเงิน 160 เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ค่ะ FC หลายท่านที่เพิ่นตามเพิ่นก็ได้โชคได้หมานกันอยู่ดอกยา
จ้า
ค่ะ
แต่ FC ที่เขาส่งไอ้อะไรนะ AMA อะไรนะเขาส่งให้ย่าดู
ค่ะ
ย่าเขียนในกระดาษซองผ้าป่านั่นเขียน 960
อ๋อ ค่ะ
ก็โอ้ซูเอ้ย906เออ906
ค่ะ
จ้ะก็ถ้าคนไหนตัดเล่นก็ได้อยู่
ค่ะ FC หลายท่านเพิ่นได้โตดกันอยู่ยาที่ยอดต้นเงินที่แม่มพาโชคลงคลิปไปมือถวายต้นเงินนะคะ
จ้า จ้า
ค่ะเพิ่นได้โตดกันหลายท่านอยู่ค่ะ บัดนี้
ก็รัฐบาลไทยก็ย่าก็ได้มาแล้ว
ค่ะ
เป็นแนวทางที่สดสวยอันงดงามย่าว่า อันนี้ย่าขอบุญบารมีกับย่าทวด เพราะว่าย่าทวดมากับย่าอยู่นี่ก็นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วบัดนี้ก็ด้วยตั้งจิตอธิษฐานว่าวันงวดวันที่1เนาะ
ค่ะ
สิฮอดย่าขอรัฐบาลไทยแจกแบ่งปันให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
ก็ขอให้มองเห็นตัวใหม่สวรรค์เนาะ
ค่ะ
ย่าก็แนมไปเห็นสามตัวเห็นสามตัว
ค่ะ
เห็นไอ้957
957ค่ะ
จ้ะทีนี้ วันรุ่งเช้าย่าก็มาจุดธูปเทียนที่ศาลพระภูมิ ย่าก็เอาไอ้ธูปเสียงทายเนาะ
ค่ะ
ย่าก็แต่งผลไม้น้ำแล้วก็มาถวาย แล้วก็มีธูปมาจุดด้วยไอ้ไข่ ย่าก็เลยว่าสาธุสาธุถ้าบุญบารมี ของลูก ด้วยตั้ง จิตอธิษฐานก็ขอให้จุด ไปแล้วขอให้ดอกไม้สวรรค์ตรงกันเลยให้เลขมันตรงกันเลย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยแมม
ค่ะ
795 ตัวเดียวกัน
โอ้โฮ โอ้ย่าโอ้ขนคิงลุก โอ้ยปานโอ้ยย่าสิตรงกันปานนั้นย่า
เอาจริงๆย่าจะส่งเดี๋ยวย่าจะส่งให้ดูก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวย่าจะส่งให้ดู
ค่ะ เดี๋ยวย่าส่งมาใน LINE ก็ได้ค่ะ
ทำไม เพราะว่าย่าก็เคยทำอย่างนี้ตอนนั้นก็ทำแบบว่ามันแตก3ตัวเลยได้
โอ้ ค่ะย่า
ตอนนี้ย่าออกคลิปไอ้รัฐบาลไทยย่าก็อยู่ที่ตำหนักข้างบนได้เนี่ยย่าขึ้นมาแล้วก็มาคุยกับปู่กับย่าว่าให้จับให้อยู่
โอ้ โอ้ ค่ะ
ให้เหยียบให้อยู่ตัวนี้ถ้าอยู่ตัวนี้ถ้าเฮงเฮงปังปัง3ตัวงวดนี้
ค่ะ
ลูกจะได้เดินทางไปพิจารณาทางวัดทางวาอีก
ค่ะ โอ้สาธุให้แตกสามตัวให้ FC ดีเด้องวดนี้ย่า
นี่แหละ3ตัวก็คือ ตัวที่ย่าบอกนี่แหละก็คือ795
ค่ะ ค่ะ อืทั้งเลข
597
ค่ะ
ทีนี้ย่ามาทำสามตัวให้สองตัวให้ย่าฟันธงไปที่95
ค่ะ
แล้วก็79
ค่ะ
ตัวรองก็คือ75อันนี้ดีไม่ดีมาบนล่างตัวบางทีไอ้ตัว75นี้มาล่างข้างบนมันจะมา95
ค่ะ ค่ะ
ย่าก็ปล่อยแค่นี้แหละเลขงวดที่จะถึงนี้ก็คือมี95แล้วก็79แล้วก็75แค่นี้
ค่ะ คือเลขของย่า
ให้แค่น
ค่ะ เลขของย่านี่แขนๆคืออยู่ในตัวเดียวคือหมุน หมุนในหกประตูในหันซื่อๆค่ะย่า
แม นแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงด้วยจะออกตัวนี้เลย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมาโค้งสุดท้ายย่าก็จะปล่อยตัวเก่าเพราะว่าย่าได้บนบานศาลกล่าวตัวนี้แล้วคือไม่ปล่อยตัวอื่น
ค่ะ ค่ะ
จะให้มั่นใจเลยว่างวดนี้ เฮงเฮงปังปังเลย
ค่ะ สา
จ้าก็มีแค่นี้แหละแมมก็ขอให้บอก
ธุ
FC ทุกคนว่าบุญบารมีวันที่1นี้ที่จะถึงนี้ก็ขอให้รวยๆทุกคน
ค่ะ
จ้า
สาธุค่ะย่า
ก็ขอให้มันเพียรทำบุญให้ตัวเองมากๆวันข้างหน้าเราจะอยู่สุขสบาย
ค่ะ
เราไม่ต้องไปคิดกังวลกับผู้ใดอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นขอให้เราจิตให้มันเที่ยงทุกอย่าง ก็ขออยู่ด้วยขันติอยู่ด้วยปล่อยวางสักวันหนึ่งเราก็ต้องมีความโชคดีมีความสุขภายภาคหน้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีคำว่าเจ็บว่าจน
ค่ะสาธุค่ะ
ย่าขออวยพรให้ลูกให้หลานของย่าทุกคนที่รู้จักย่าแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุข คือความเจ็บอย่าให้บังเกิดขอให้มีแต่ปัจจุปัจจัย มีเงินเก็บมีเงินอ้อมวันข้างหน้าเราจะได้สุขสบาย
ค่ะ
จะขอขอบคุณที่รู้จักย่าได้อนุโมทนาบุญมาในครั้งนี้ไม่ว่าแต่ครั้งไหนย่าขอขอบพระคุณและก็ดีอกดีใจปลื้มใจกับลูกกับหลานที่คิดดีทำดี ก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ก็ขอให้ลูกให้หลานจงสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขพร้อมทั้ง แหม่มพาโชคก็ขอให้มีแต่โชคสมชื่อที่ว่าแหม่มพาโชคพร้อมทั้งครอบครัว อยู่ดีมีสุขก็ขอให้มีปัจจัยเงินทองให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาจกกินไม่หมดนะ
ค่ะสาธุค่ะย่าค่ะขอให้สมพรปากนะย่าเด้อ
จ้าจ้าสาธุเจริญบุญเอาแค่นี้แหละแมม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะย่า
จ้าสาธุสาธุจ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีสำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่1พฤศจิกายน65เนาะค่ะต่องวดของย่า ซึ่งแนวทางตัวเลขของย่างวดที่ผ่านมา กะเข้ายอดต้นเงินเนาะค่ะเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่ตาม กะคือสิได้โชคได้หมานกันอยู่ดอกคือยอดเงินมือนั่นที่ถวายต้นเงิน ก็คือ160พี่น้อง FC หลายๆท่านก็ได้โตดกันอยู่ได้2โตกันอยู่ค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ที่โชคดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะซึ่งต่องวดย่าเพิ่นก็มั่นใจเพิ่นให้มาให้เม็ดเดียวพี่น้องค่ะซึ่งเลขธูปของย่ากับเลขความฝันตรงกันพี่น้อง บ่แน่งวดนี้อาจจะแตกโป่งปัง3โตก็ได้ค่ะซึ่งย่าเพิ่นให้มากับ957 597คือหมุนอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องเลขตัวเดียวหางเดียวเท่านั้นค่ะซึ่ง2โตย่าเด่นไปที่95ค่ะ79 57ตัวรองเนาะค่ะเนาะเอา FC ท่านใดที่ ชื่นชอบกะจวดจัดฟาดบึ้มแคปหน้าจอเก็บไปพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องค่ะงวดวันที่16พฤศจิกายน65เนาะค่ะเนาะ เอา ท่านใดชื่นชอบกะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พี่น้องค่ะ สำหรับ FC ท่านใดขัดกับผ่านเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพี่น้อง FC ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขกาทางช่องก็บ่ได้การันตีว่าจะเข้า100%พี่น้องไต่ตองให้ถี่ถ้วนก่อนจะลงทุนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขออวยพรสำหรับ FC ท่านใดที่ลงทุนก็ขอให้หมาน แตก3โต2โตค่ะถึกบนถึกล่างเด้อพี่น้องเด้อหยิบจับลอตเตอรี่ก็ให้ถึกรางวัลใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ